การเจรจาเรื่องของการยุติความขัดแย้งระหว่างทางด้านยูเครนกับทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยก็ดำเนินไปนะครับมีการแก้เงื่อนไขมีการดำเนินการเนี่ยครับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างแต่ว่าการโจมตีจากทางด้านฝั่งของรัสเซียเข้าใส่เมืองหลวงของยูเครนนั้นยังคงเกิดขึ้นนะครับมีการเปิดเผยว่าในช่วงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับรัสเซียนั้นเปิดฉากโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่ต่อกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนอีกครั้งหนึ่งนะครับพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ทางด้านวิตาลีคริสโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟเปิดเผยนะครับว่าอาคารที่พักอาศัยในเขตเปเซอร์สก็เป็นเขตใจกลางเมืองและอีกเขตหนึ่งนั้นก็คือดานิโปรเปรฟสกี้ทางตะวันออกของยูเครนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งภาพที่มีการเผยแพร่กันออกมานั้นก็เห็นแสงเพลิงขนาดใหญ่ลุกลามหลายชั้นของอาคารเก้าชั้นในเขตดานิโปรเปรฟสกี้ หน่วยงานบริการฉุกเฉินแห่งรัฐของยูเครนโพสต์ข้อความผ่านเทเลแกรมนะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ โดยระบุว่ากรุงเคียฟผลจากการโจมตีเมื่อคืนก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายบาดเจ็บอีกหกรายแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนออกมาได้อีกสิบแปดรายซึ่งรวมถึงเด็กสามคน เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าเพลิงไหม้อาคารเก้าชั้นก็สามารถควบคุมได้หลังสร้างความเสียหายรุนแรงในชั้นที่หกแล้วก็ชั้นที่เจ็ด โดยมีการช่วยเหลือผู้คนได้อีกสิบเจ็ดคนนอกจากนี้อาคารสูงในเขตเปเชิร์ตนั้นใจกลางเมืองก็ถูกโจมตีเช่นเดียวกันก็เกิดเพลิงไหม้เสียหายสามชั้นก่อนที่จะคุมเพลิงกันเอาไว้ได้ ด้านกระทรวงพลังงานของยูเครนก็บอกว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานก็ได้รับความเสียหายจากการโจมตีแต่ยังไม่มีการระบุประเภทหรือว่าขอบเขตของความเสียหายการโจมตีล่าสุดนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่มีการพูดคุยระหว่างตัวแทนสหรัฐกับยูเครนที่นครเจนีวาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาหารือเกี่ยวกับแผนสันติภาพที่สหรัฐนั้นเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย ในขณะที่ทางด้านโอเล็กซานเดอร์เบิร์ฟผู้แทนจากฝ่ายยูเครนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการเจรจานั้นเป็นไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ทั้งสองฝ่ายพูดคุยในประเด็นส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามดมิตรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบของรัสเซียนั้นก็บอกนะครับว่าพวกเขายังไม่ได้เห็นรายละเอียดของแผนสันติภาพฉบับที่มีการปรับปรุงแล้วครับ
ในเรื่องนี้เองนะครับสื่อยูเครนก็มีการรายงานนะครับสื่ออังกฤษก็มีการรายงานนะครับว่าทางยูเครนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะตกลงจำกัดขนาดกองทัพให้มีกำลังพลไม่เกิน แปดแสน คนนะครับซึ่งเป็น หนึ่งในข้อของการเจรจายุติสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ก็เป็นผลมาจากการเจรจาที่กรุงเจนีวานะครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนบอกกับ The Financial Times นะฮะว่าพวกเขาพอใจผลการเจรจาเมื่อเทียบกับแผนสันติภาพที่สหรัฐกับรัสเซียร่วมกันร่าง จำกัดจำนวนทหารยูเครนไว้ไม่เกิน หกแสน คนขณะที่สำนักข่าว อาร์ บี ซี ยูเครนนะครับก็อ้างแหล่งข่าวเช่นกันว่าร่างแผนสันติภาพที่มีการปรับแก้ลบถ้อยคำเกี่ยวกับการจำกัดขนาดกำลังพลกองทัพที่ หกแสน คนเพื่อเปิดช่องให้กองทัพยูเครนดำรงอยู่ในระดับหนึ่งการแก้ไขดังกล่าวนี้ ชี้ให้เห็นว่ากองทหารยูเครนจะได้รับอนุญาตให้คงอยู่ในระดับปัจจุบันหรือว่าใกล้เคียงกันมากการเสนอแก้ไขตามรายงานของ Financial Times นั้นนะครับเท่ากับอนุญาตให้กองทัพยูเครนยังคงเป็นกองทัพใหญ่เป็นอันดับสองในภูมิภาครองจากรัสเซียนะครับไม่ต้องตัดลด ลงอย่างมีนัยสำคัญจากขนาดกองทัพในช่วงสงครามที่มีอยู่ เก้าแสน คนก่อนสงครามนะครับกองทัพยูเครนมีกำลังพลประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนถือเป็นกองทัพที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของยุโรปในขณะนั้นโดยมีจำนวนมากกว่ากองทัพสหราชอาณาจักรที่มี หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน คนและกองทัพอิตาลีที่มี สามแสนสามหมื่นแปดพัน คน สอดคล้องกับสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับที่รายงานโดยอ้างเจ้าหน้าที่ยูเครนว่าร่างแผนสันติภาพที่ปรับแก้นั้นดีกว่าเดิมมากยูเครนยังรักษากำลังพล แปดแสน คนซึ่งไม่ต่างกันมากนักจากขนาดกองทัพในปัจจุบันส่วนประเด็นอ่อนไหวในร่างแผนการอย่างเรื่องของดินแดนนะครับจะต้องหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แต่ทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงนะครับดูเหมือนว่าจะเห็นต่างจากจุดยืนของยูเครนผู้นำฝรั่งเศสบอกว่า หลังจากที่มีการประชุมทางไกลของแนวร่วมแห่งเจตนารมณ์นะครับซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรสนับสนุนยูเครนโดยบอกว่ายูเครนนั้นเนี่ยควรมีกองทัพที่แข็งแกร่งโดยไม่มีข้อจำกัดเพื่อรับประกันว่าข้อตกลงสันติภาพจะยังคงอยู่และย้ำความเห็นก่อนหน้านี้ว่าแนวป้องกันด่านแรกของยูเครนในกรณีที่มีข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซียคือการฟื้นฟูกำลังทหารของตนเองร่างแผนสันติภาพฉบับเดิมของรัสเซียและสหรัฐนะครับซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบแปด ประเด็นถูกย่อลงเหลือเพียง สิบเก้า ประเด็นหลังการหารือกันระหว่างสหรัฐยูเครนที่นครเจนีวาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่ารายละเอียดทั้งหมดของร่างฉบับใหม่จะยังไม่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะในขณะนี้แต่เชื่อกันว่ายังคงเปิดทางให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้และมอบหลักประกันที่มั่นคงที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็ตัดทอนข้อกำหนดเรื่องของการนิรโทษกรรมอาชญากรรมสงครามของทั้งสองฝ่ายหลังการประชุมกลุ่มพันธมิตรเมื่อวานนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษก็ยืนยันนะฮะว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ยินดีที่จะยอมรับข้อตกลงสันติภาพที่แก้ไขแล้วเป็นส่วนใหญ่หลังจากมีความคืบหน้าในการเจรจาที่เจนีวาครับ
ครับซึ่งเคียร์สตาร์เมอร์นั้นก็บอกว่าการรับประกันความมั่นคงองค์ประกอบสำคัญของร่างแผนสหรัฐเนี่ยเพราะว่ายูเครนนั้นต้องได้รับความมั่นใจอย่างแท้จริงว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่กลับมาอีกในอนาคตดังนั้นเนี่ยนะครับเคียร์สตาร์เมอร์บอกว่าเมื่อเราพูดถึงสันติภาพก็ต้องเป็นสันติภาพที่ยั่งยืนเราจำเป็นต้องเตรียมแผนและจัดหาเงินทุนเพื่อสร้างกองกำลังในอนาคตของยูเครนเพื่อให้สามารถป้องกันตนเองได้กองกำลังนานาชาติของยูเครนถือเป็นส่วนที่สำคัญเราจำเป็นต้องมั่นใจว่ามีขีดความสามารถแข็งแกร่งที่สุดเราจะดำเนินการขั้นต่อไปร่วมกับกองทัพสหรัฐและเราต้องกลับมาในเรื่องนี้ด้วยหลักประกันทางการเมืองที่เข้มแข็งเพื่อแสดงให้รัสเซียเห็นว่าเราจริงจังกับการตอบสนองต่อการละเมิดใดๆในขณะที่มาครงเองเนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เนี่ยมาครงก็พูดถึงเรื่องของความมั่นคงแต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่มาครงนั้นบอกเนี่ยนะครับว่า เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ยุโรปเนี่ยไม่สามารถยอมรับได้โดยเอ็มมานูเอลมาครงบอกแบบนี้ครับบอกว่าแนวป้องกันอันดับแรกของยูเครนหลังบรรลุสันติภาพก็คือการฟื้นฟูกองทัพของตัวเองและยูเครนไม่ควรถูกจำกัดความสามารถในการเสริมกำลังขณะที่ทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดอยู่ในยุโรปนั้นก็เป็นสิ่งที่ยุโรปต้องเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าจะดำเนินการอย่างไรไม่ใช่ให้ประเทศอื่นมาควบคุมหรือว่ากำหนดทิศทางนั่นก็คือหมายความว่าเอ็มมานูเอลมาครงนั้นไม่ต้องการคืนทรัพย์สินเนี่ยนะครับของรัสเซียที่อายัดกันเอาไว้สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าในข้อกำหนดเดิมของสหรัฐนั้นเนี่ยก็คือจะเอาทรัพย์สินตรงนี้คืนไปจะเอาไว้แค่ประมาณหนึ่งแสนล้านในการที่จะมาฟื้นฟูทางด้านยูเครนที่เหลือก็คืนให้กับรัสเซียไปแต่ดูแล้วมาครงบอกว่าจะให้คนอื่นกำหนดไม่ได้นะยุโรปต้องเป็นผู้กำหนดเท่านั้น
ครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปีท็อปนิว
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ